ขณะนี้หมดเวลาที่จะเป็นกลางแล้ว เลือกยืนข้างความถูกต้องสีขาวคือความดี สีดำคือความชั่วสังคมนี้ไม่มีสีเทาสีดำต้องถูกลงโทษตามกฎหมายครับ เพื่อนเพื่อนนิสิตเกษตรศาสตร์ทุกคนเคยร้องเพลงเกษตรเกษตรเป็นแรงหนึ่งชูชาติ Thai เกษตรเกษตรน้อมใจรักกันไว้มั่นคง งานของเราเราทำเป็นผู้นำดำรงให้ชาติคงอยู่วัฒนาไปชั่วกาล ถ้าไม่มีชาติแล้วคุณจะคงอยู่ไปทำไม ในเมื่อคนพวกนี้กำลังจะขายชาติของคุณไม่เรียกร้องตอนนี้จะไปเรียกร้องตอนไหนในอนาคตเวลาที่คุณมีลูกมีหลานคุณหันหน้ามองกับลูกหลานของคุณลูกๆหลานๆถามพ่อถามแม่พ่อจ๋าแม่จ๋า เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ตอนที่ประเทศของเรา โดนทักษิณเอาไปขาย พ่อแม่ไปมุดอยู่รูไหน พรุ่งนี้บ่ายโมงครับ อย่าลืมมาเลือกยืนข้างความถูกต้องชัยชนะต้องเป็นของประชาชนฝากไปถึงพี่น้องที่รามคำแหงมหาวิทยาลัย ทุกคนรู้พ่อกูชื่อขุนศรีแม่กูชื่อนางเสืองลูกหลานเต็มเมืองรามคำแหง ขณะนี้มีคนกำลังไม่หวังดีต่อระบบต่อระบอบ ที่เราได้มีมายาวนานลูกพ่อขุนมาร่วมกันแสดงพลังมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาต่อสู้เพื่อประเทศ Thai ของพวกเราจะได้คงอยู่ยืนยานครับ ขอเชิญนะครับนักเรียนนักศึกษาทุกที่สุดท้ายนี้ขอฝากกลอนก่อนที่ในช่วงค่ำนะครับอาจจะให้น้องๆมาร่วมพูดคุยกับพี่น้องอีกในช่วงดึกๆเพราะว่าเราจะอยู่เคียงข้างกับประชาชนจนถึงพรุ่งนี้เลยครับและก็ตลอดกาล ลืมตาเถิดเยาวชนคนหนุ่มสาว มาเรียนรู้เรื่องราวการต่อสู้ ถนนราชดำเนินจักเป็นครู ให้รับรู้เรื่องราวของบ้านเมือง ปัญหาวิกฤตปั่นป่วน เซซวนสุดหนักทุกๆเรื่อง ข้าวยากหมากแพงฝืดเคือง การเมืองเศรษฐกิจทรุดโทรม สังคมแตกแยกสับสน ปลิ้นปล้อนช่อฉนทางโถม อันธพาลครองเมืองครึกโครม แทะโลมสูบเลือดเนื้อเถือกิน ทุนนิยมสามานผลาญชาติ เผด็จการอุกอาจโหดหิน กดขี่ข่มเหงยุคทมิฬ หมดสิ้นคุณธรรมความดี ลุกขึ้นเถิดเยาวชนคนหนุ่มสาว มาร่วมก้าวร่วมต่อสู้กู้ศักดิ์ศรี รวมจิตใจรวมพลังสามัคคี มาร่วมตีโค่นล้มสังคมทราม มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงสังคมใหม่ มาร่วมใจพร้อมพักทุกเขตขาม มาร่วมสร้างศรัทธาความดีงาม มาร่วมสร้างความเป็นธรรมให้สังคม สังคมใหม่ที่มีเสรีภาพ มีรอยยิ้มอิ่มอาบแสนสุขสม ประชาชนเสมอภาคกันเกลียวกลม ประชาคมอบอุ่นน้ำใจรัก สังคมใหม่ที่มีความก้าวหน้า ไม่ล้าหลังถดถอยอย่างจมปลัก เศรษฐกิจการเมืองรุ่งเรืองนัก สังคมธรรมจะเป็นหลักสังคม Thai การต่อสู้ครั้งนี้นั้นศักดิ์สิทธิ์ จักสำฤทธิ์สำเร็จผลอันยิ่งใหญ่ การต่อสู้เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ Thai จักได้ชัยชนะอย่างสมบูรณ์ จักได้ชัยชนะอย่างสมบูรณ์ จักได้ชัยชนะอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ